ตกใจเบิดเลย อ้าวเมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่เลยทำไมอ่ะ นอนแล้วเหรอ นอนแล้วอ๋อดูมองหน้า สุดแสบ เขามองตาอยู่นะคะ ก้าวอะค่ะเขามองตาอยู่ นะเพราะว่า ตาไม่ได้จับโทรศัพท์อยู่นะ เป็นไง อ๋ออะไรอ่ะเอ้าเอ้าเอ้า ทำไมอ่ะ หืม นี่อยู่ดีๆมานอนตรงนี้ มาอ้อน เพราะอะไร นู่นคนนู้นหลับแล้ว แต่จะแอบถ่ายตอนเขาเล่นกันซะหน่อยนะ จัดการเลยพี่รวยจัดการ แกต้องเล่นกับฉันก่อนแล้วค่อยนอนนะ จะรู้ไหม ดูสายตาเขา จ้องก้าว หางมันโผล่อยู่นะเขาเห็น นอนดีกว่าเนอะแอร์เย็นเนาะนอนไหม นอนดีกว่านะ สุดหล่อ โป๊กหัวหนึ่งทีไว้มองหน้าเลย โป๊ก โป๊ก <laughs> มอง โป๊กไว้ โป๊ก ตัวนู้นแอบมอง หูใหญ่มากก้าวเอ้ย เหม็นความรัก จ๊ะเอ๋ แอดแอ <laughs> เตรียมค่ะเตรียมเข้านอน ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ ทุ่มกว่าแล้วค่ะ <laughs> ดูก้าวสิทุกคนอ้าวพี่รวยหนีเฉยเลยขี้รำคาญค่ะพี่รวย เขาไม่ชอบนอนกอดน้อง ไปแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน